คุณต้องมีอยู่สองอย่าง ถ้าคุณไม่มีสองอย่างนี้ คุณไม่มีทางหลุดพ้นหนึ่ง ต้องมีต้นแบบ ต้นแบบคือคนที่คุณจะเรียนรู้และก๊อปปี้จากเขา ว่าเขาทำอย่างไรเขาถึงทำได้ ถ้าเราไม่มีต้นแบบ หรือไม่มีคนที่เราจะเรียนรู้หรือก๊อปปี้ รับประกันเลยว่าชาตินี้เราไม่มีทางเราเป็นไปไม่ได้ที่เราจะมีรายได้หลักแสนมันเป็นไปไม่ได้ อยู่ๆจะมานั่งตรัสรู้แล้วรู้เองเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยอ๋อ ที่จะต้องมีคือเครื่องมือ เครื่องมือคืออะไร คือธุรกิจหรือเครื่องจักรผลิตเงินนึกภาพตามนะ คุณว่าถ้าคุณมีรายรับ วันละสามพันบาท หรือเดือนละหนึ่งแสนจนถึงสามแสนบาทต่อเดือน คุณคิดว่า ปัญหาที่คุณเจออยู่ณตอนนี้ แก้ได้หรือเปล่า คุณคิดว่ารายได้วันละสามพันบาท เป็นไปได้ไหมตอนนี้ที่มีคนจะมาจ้างเราไปทำงาน จะมีใครสักคนหนึ่งใจดี จ้างเราไปทำงาน แล้วเขาก็จ่ายเราวันละสามพันบาท คุณคิดว่ามันมีไหมตอนนี้ผมบอกเลยว่า มีถ้าคุณเก่ง ถ้าคุณเก่ง นี่เป็นเหตุผลที่ ผมเนี่ยสร้าง ธุรกิจขึ้นมา สร้างเครื่องมือขึ้นมาให้ โอเค ผมบอกเลยนะว่า ถ้าคุณไม่มีตังค์ อันนี้คือโลกความเป็นจริงนะ ถ้าคุณไม่มีตังค์ไปทำธุรกิจ คุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณครับ คุณก็ต้องเป็นลูกจ้างไปจนวันตาย ถามว่ามันผิดไหมก็ไม่ได้ผิดหรอก แต่อาจจะรายได้น้อยนิดนึง ซึ่ง ถ้าเราไม่มีเงิน ไปทำธุรกิจ สุดท้ายก็ต้องเป็นลูกจ้างไปตลอด คำถามก็คือ คุณโอเคหรือเปล่ากับการเป็นลูกน้องเขาไปตลอดชีวิต